สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาชม ช่วงค่ำๆ นะครับ ช่วงค่ำๆ มาชมสวน มาชมโคกหนองนานะครับ พุ้น หญ้าสด หดผัก เพิ่นหดผักเพิ่นอยู่พุ้นนะครับ มาฟังทางนี้ มาหนองนาทางนี้ โอ้ย แม่กับลูกเฮ็ดหยังน้อนี่ ตกปลาบ่
แม่น
พากันได้บ่
ได้ ได้ปลาดุกใหญ่อยู่
ไหนเบิ่งกะดู
สองสามตัว
โอ้ อันนี้หนองนา เจ้าของ ใส่แนวใด
หามากินตัว
ปลาโธ่ ปลาดุกตัวนี้แหม
มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งเด้อ
ได้ปลาดุกสองตัว ปลาเข็ง
โอ้ย ปลาดุกสามเด้อ
เออ ปลาดุกสามตัวแล้ว ปลาโธ่ ปลาโธ่ คือสิเก่งแท้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง พุ้น ทางพุ้นผู้เฒ่าแข็งแรง หดผักอยู่พุ้น ลูกบ่อยู่ก็หด ยามลูกบ่อยู่ก็หดคือเก่า ยามลูกอยู่ก็
บ่ให้
หดคือเก่า
เอาบ่ให้หด
เป็นการออกกำลังกายว่าซั่น
เฮ็ดได้ซ้ำเฮ็ด
แต่ก็เฮ็ดได้ซ้ำเฮ็ด พยายามอย่าให้ล้มผู้เฒ่าเนาะ อันนี้ปลาเลี้ยงไว้ถ้ากินเด้อพี่น้อง มาชม มาชม สวนเฮามีหลายอันหลายแนวนะครับ มีทั้งบักฮุ่ง มีกล้วย มีผักนะครับ บักอื้อ มาทางพี้ก็เป็นบักอื้อ บักอื้อ กำลังใหญ่นะครับ อื้อกำลังใหญ่ อันนี้ก็กล้วย ฝั่งนี้เป็นหยัง ฝั่งนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศหลายนะครับ มีปานหมดซุมุม คลอง อันนี้คลอง คลองหน้าบ้านนะครับ แต่มีปลาคือกัน อันนี้ก็เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ บ้านสวนนะครับ บ้านสวน อยู่รอบบ้านสวนจะเป็นหมากสีดานะครับ หมากสีดา เห็นถุงขาวๆนั่นคือห่อไว้นะครับ ห่อหมากสีดาไว้ ได้ปลาอะไรคะ
เข็งจ้า
นี่ปลาเข็ง โอ้ นี่ปลาเข็ง อันนี้ปลาหมอพันใบโพธิ์นะครับ โอ้ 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 ดิ้นดี ดิ้นดี อ่ะลูกอ่ะ
มันเป็นรุ่นเดียวกัน
ปลาเข็งนะครับพี่น้อง ใส่น้ำมวย ปลาเข็ง ปลาค่อ ตก ปลาดุกไหม ว่าผิด ตกได้บางหันนี่นะครับ นี่ ปั้นแล้วก็บีบใส่เบ็ดนะครับ แล้วก็หย่อนลงไปบัดทีนี้ พี่น้องนี่ ปลาได้แล้ว เดี๋ยวพอกินแลงแล้ว เดี๋ยวสิไปประกอบอาหาร มื้อนี้เฮาก็สิไปต้มไปแกงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะครับ พาชมสวนครับ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งว่าเฮ็ดอีหยังแน่นะครับ มาอยู่สวนนี่ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ